สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาจะมาสรุปรัฐบาลไทยเด้อค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยสูตรเต็มสูตรตัดค่ะ ของวันที่ 16 มีนา ไปหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ นี่เนาะค่ะ สรุปวันที่ 16 มีนาเนาะค่ะ สูตรเต็มสูตรตัดเนาะ ของเจ๊ตา สูตรเต็มค่ะพี่น้อง สูตรเต็มลงไปแล้วก็จะมาสรุปเนาะค่ะ นี่ก็สูตรตัดเนาะ สูตรตัดของเจ๊ตาเนาะค่ะ รัฐบาลไทยวิ่งรูดเด้พี่น้อง สูตรเต็มเนาะ สองหางค่ะ สามตัว 253 252 สองตัวสามหางเนาะค่ะ 25 53 50 วิ่งกะล่าง 7 เนาะค่ะ บนนี่วิ่ง 2 เนาะ บนวิ่ง 2 ล่างวิ่ง 7 75 74 73 ค่ะ วันที่ 16 นี่คือสูตรเต็มเนาะ เจ๊ตาจะมาสรุปเนาะค่ะ จะสรุปวันที่ 16 เนาะ มาเบิ่งสูตรตัดค่ะ นี่จะเป็นสูตรตัด สูตรตัดของเจ๊ตาเนาะค่ะ รัฐบาลไทย วิ่งบนล่างเนาะค่ะ ตัดออกมา 27 ค่ะพี่น้อง 752 หนึ่งหางสามตัวเนาะ สามหางค่ะ สองตัว 53 52 72 เน้นเจาะ 72 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเอฟซีเนาะ ที่ติดตามเจ๊ตาเนาะค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจ รัฐบาลไทยสูตรตัดของเจ๊ตาค่ะ ตามกันไปเบิ่งเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ มาเสียสละเวลาเบิ่ง ผ่านมาเห็นก็มาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์เนาะค่ะ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะพี่น้อง บอกกันมาได้ ติเพื่อก่อเนาะค่ะ ติเจ๊ตามาโลด บอกมาเลยค่ะ บอกมาเนาะ ปากกาเจ๊ตาก็ใช้แบบน้อยๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าใช้น้อยๆ ธรรมดาเนาะค่ะ มันจะบ่ได้ขิว ดูแลสุขภาพคอเนาะค่ะ แจ้งให้ทราบก่อนเนาะ อาจสิว่าเจ๊ตาเบิ่งบ่เห็น โตน้อย ขยายเบิ่งจักหน่อย โตน้อย กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ไปเบิ่งต่อค่ะ ไปต่อของเจ๊ปากแดงเนาะ เจ๊ปากแดงรัฐบาลไทยค่ะ อันนี้สูตรเต็มเพิ่นเนาะ เป็นสูตรเต็ม เจ๊ตาจะมาสรุปของเพิ่นคือกันค่ะ สรุป พรุ่งนี้รัฐบาลไทยออกเนาะพี่น้อง เอาไปฝันเด้อค่ะ มื้อแลงนี่ เอาไปฝันเบิ่งใส่กันเด้อ เอาผู้ใดชอบของเจ๊ปากแดงกะแคปหน้าจอเด้อค่ะ ผู้ใดชอบสายวิ่งบนล่างเนาะ 62 ค่ะ รัฐบาลไทยของเจ๊ปากแดง สองตัวหกหางค่ะ 62 61 60 29 28 27 สามตัวสามหาง 629 628 627 วันที่ 16 มีนาค่ะ นี่สูตรเต็มเพิ่นเนาะค่ะ ที่เจ๊ตาเอามาสรุปเนาะ สูตรเต็ม นี่ก็จะเป็นสูตรตัดค่ะ สูตรตัดของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ถ้าผู้ใดชอบก็จัดค่ะ จัดแคปหน้าจอไว้ ไปลุ้นกันรัฐบาลไทยมื้ออื่นค่ะ บนของเจ๊ปากแดง วิ่งบน 2 ตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งบน เพิ่นเอาแต่บนเนาะ วิ่งบน ตัดออกมาแล้วค่ะ สูตรตัดเนาะ 2 ค่ะ 2 สามตัวหนึ่งหาง 826 ค่ะ แล้วก็ 26 27 วงกลมไว้นี่ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดง ติดตามกันเนาะค่ะ พิจารณาค่ะพี่น้อง หยิบจับลอตเตอรี่ได้ไว้เนาะ มื้ออื่นหยิบจับลอตเตอรี่ มื้อแลงนี่ฝันเนาะพี่น้อง ฝันแน่ละเนาะ <laughs> ทุกคนอยู่ได้เนาะ ความฝันความหวังเนาะค่ะพี่น้อง คือกันเนาะ หวังไปฝันไปเนาะ ฝันเอามาใส่ตัว เอามาใส่แนวทางของบรรดาเซียนๆ ที่เพิ่นเอามาวางเนาะค่ะ เฮาก็ฝัน ขอให้พี่น้องฝันดีโชคดีเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ผู้ใดมักไผชอบของเจ๊ปากแดงเนาะ มีสูตรตัดสูตรเต็มคือสรุปเนาะค่ะ เจ๊ตามาสรุปเนาะค่ะ ต่อไป ต่อไปสูตรเต็มสูตรตัดก็มาพร้อมกันคือกันค่ะ ของ ช.ชัยชาญเนาะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เป็นมื้ออื่นค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะพี่น้อง หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าเฮาโชคดีเนาะ ถ้ามันหมานกัน รัฐบาลไทย ช.เชษชัย วิ่งบนล่างค่ะ 8 กับ 5 สองตัวหกหางค่ะ 82 81 80 53 52 51 ค่ะ สามตัวสามหาง 853 852 851 วันที่ 16 เนาะค่ะ มันหมานโชคดีกัน นี่คือสูตรเต็มค่ะ ไอ้นี่คือสูตรตัด สูตรเต็มว่าไปแล้ว สูตรเต็ม สูตรเต็มอ่านไปแล้วเนาะ อันนี้สูตรตัดค่ะ ช.ชัยชาญเนาะ สูตรตัด วิ่งบน 5 สามตัวหนึ่งหาง 852 52 51 ค่ะ เน้นเจาะของเพิ่นก็ 52 เนาะ วันที่ 16 เป็นมื้ออื่น เอาไปพิจารณาเบิ่ง หยิบจับลอตเตอรี่มื้ออื่นก็สิ ถ้ามีถ้าทันเนาะพี่น้อง ก็ให้โชคดีกันทุกคน กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ แล้วก็เอฟซีทุกท่าน ที่ยังเป็นกำลังแรงใจ เป็นขวัญใจเจ๊ตาเนาะ <laughs> ขวัญตาขวัญใจว่ะพี่น้อง เจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เว้าหยอกกันไปค่ะพี่น้อง เว้าม่วนเว้าหัวกันไปแน่เนาะ ซีเรียสหลายก็บ่อันนั้น ก็บ่ท่า เว้าไปแน่ได้หัวไปแน่จักหน่อยล่ะ ถึงเว้าผิดเว้าถูกเนาะ กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ สูตรตัดเหมือนกันค่ะ มาแล้วของ อ.เพชร สูตรเต็มสูตรตัด อ.เพชรเด้อค่ะ รัฐบาลไทย บนล่าง 64 สองตัวหกหาง 65 64 63 42 41 40 แล้วก็สามตัวสามหางค่ะ 642 641 640 พิจารณากันไว้เนาะค่ะพี่น้อง วิ่งบนล่างเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นค่ะ 42 64 40 เนาะ เน้นเจาะสองหาง สามตัวก็ 642 640 ค่ะ นี่ก็คือสูตรตัดเนาะค่ะ สูตรตัดก็มา สูตรเต็ม สูตรเต็ม สูตรตัดเนาะค่ะ สูตรตัดของ อ.เพชรค่ะ ของ อ.เพชร วิ่งบน 4 วิ่ง 4 ค่ะ สูตรตัดเพิ่นตัดออกมาค่ะ หางเดียว สามตัว 642 สองตัวก็สามหางเนาะค่ะ 42 41 เอา 41 มีสองอัน เขียนผิดอีกแล้วพี่น้อง เขียนผิดอีกแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อ เจ๊ตาเนี่ยมาผิดดีแท้ ซ้ำกันอีกแล้วแหมพี่น้อง ซ้ำแล้ว แก้ไขก่อนเด้อ ที่จริงมันจะเป็น 40 เนาะค่ะ เป็น 40 เนาะ อ้าว 40 เนาะค่ะ โอ้ย กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เจ๊ตาเขียนผิด จะถืกตัวนี้พี่น้อง มันเขียนผิดจังซี่ บ่แม่นเลขจะมาแล้วบ่ บ่แม่นถืกแล้วบ่เนาะ ว่าไปตั๊วเนาะ ว่าไปละ หม่องใดเฮาสิโชคดี หม่องใดเฮาสิหมานเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ สูตรเต็มสูตรตัดของ อ.เพชรผ่านไปแล้ว แคปหน้าจอค่ะ เอฟซีของ อ.เพชรเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้พิจารณาเนาะค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เป็นกำลังแรงใจ ขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ อ.เพชรที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ นี่ก็จะเป็นเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ สูตรเต็มสูตรตัดมาคือกันค่ะ สูตรเต็มสูตรตัดมาคือกัน บนล่าง 2 กับ 1 6 สองตัวหกหางค่ะ 25 26 27 19 18 17 สามตัวสามหาง 125 126 127 ค่ะ สูตรเต็มของเพิ่น เลขล็อกอุดรค่ะ ฝากไว้เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กัน ให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นสูตรตัดของเพิ่นเนาะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ วันที่ 16 มีนา สูตรตัดของเลขล็อกอุดรนี่ก็วิ่ง 1 ค่ะ หนึ่งหาง สามตัว 125 สองตัวสองหางค่ะ 25 15 รัฐบาลไทย ไปหยิบจับลอตเตอรี่กันค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบกะจัดแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเอาไปลุ้นกันเนาะ ให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีหมานๆ ค่ะ นอนหลับฝันดี ฝันได้ตัวดีๆ เด็ดๆ เด่นๆ เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ